สบายดีจ้ามันีกุ้งหน่อยกบซิมาออมขี้เล็กพักขี้เล็กใส่อันใส่มดแดงนะใส่กระดูกหมูนี่เก็บพักขี้เล็กอยู่ปลาเหมือนกับหนาะไอ้ลานแม่พากันมาสามคนคิดเมนูขี้เล็กออมขี้เล็กีเเมนูบดลเฮีดอันน้ขงแหลกหน้าเนี่ยค่ะขางแหลกของกุ้งหน่อยสิลองเห็ดเบิงว่าสิแซบบอมาเด้อมาเบิงน้ำกันเลย ในคิดเล็กมาแล้วห้ากัมาหูถูดอาจจะใบไหมเนาะใบอ่อนๆมัน่นนั่นแหละหูแหละห้ากับข่า,ขาหมอไว้แล้วก็เอามาต้มหมอห่อนแล้วห้ากับอ่างหมอนี่ก็ได้ไล่ลายเติบอยู่ปลากะไกนะ่ไก่บ้านนั่นแหละเนาะจ้าต้มซ้ำหนามเด้อนี่เด้อต้มแล้วก็ถอกน้ามันออกเนาะ ต้มถอกหน้าม,มันออกนี่ต้มไหลกุ้งหน่อยกันไปเก็บดอกพักบัวชีนี่สวนกุ้งหน่อยนี่แหละดอกพักบัวงามงามหอมใส่ดอกพักบัวนั่นเนาะนเก็บเอาจักหน่อยใส่พ,อม,สพอมันใส่พอมันแสบมันนะยุนี่สุด <laughs> ตื่นมายังหนาสดจะไปหาหมุนปาลาอะไรกัสิหาเห็ดกินซะก่อนยังสิไปอาบหนาเนาะนี่แต่ก็มาเอาหัวซิ่ไ่ เรือกว่าตะไคร์แล้วเจาะสองหัวไปใส่ออมนี่ต้มได้แล้วก็เอาไปถอกหนามถอกหนามแล้วก็เติมหนามมาตบชามเถื่อถอกน้มชามเถื่อแล้วก็ให้น้นามคมมาเนาะกักนาแล้วก็มาตํามเขาเบือให้ร้านซอยตํามเขาเบือ่อไอนี่ร้านพาขงเฮียนหายเป็นซอยเห็ดกิ่นหนามตํามเขาเบื่อให้ป่าให้มันแดกแหลกตําให้มันละเอียดเนาะ แ้วกใส่พริกลงไปใส่ประมาณสามสี่หาหนัวนี่แหละกินโบเพชดเห็ดโบเพ็ดแต่ก็ใส่นนำจานางเน,นาะหยำ่งจะนั่งยองไวเ้เรียบเรียบร้อยอันาดลงขนาดยนาน่งลงไปละลายค่ะเบื่อโบหาข้่าเบื่อมันติดนะห้ขคเบื่อมันนี่ครั้งละกข้องการออมค้เล็ก เห็นต่แม่เห็ดนะแล้วก็เจออาว่ามีนังแน่นะแล้วก็มาลองเห็ดนี่ขี้เล็กก่อนทนี่ยสเทาตุ่มวแลวๆนี่อ่ะมาลงมาเนี่ยมะลงใส่กับขาเบื่อหนะจะนั่งนี่ยต่ำสูตรของแม่เห็ดนะเพิ่นสีเห็ดมุนๆนะสีตําละเอียดสีต่าจนมันแหลวๆหมดเละแต่ว่ากุุงหน่อยสีบอสแล้วบันไดสีเห็ดแบบสดหนามได้สดหนามนําลนะสูตรแม่เห็ดเพิ่นสีเห็ดแบบ เอาคำเข่าตุยเจ๊กุ้งหน่อชีดแบบสดเอานเนลยร้านตำซอยกับหัวเมื่อวานี้บดไปห้องเฮียนก็ได้ซอยป้าแต่ว่าเพิ่นบดไปกินน้ำดอกเพิ่นโบมักเพิ่นโบมักกี่เล็กเห็ดซอยตำแล,แล้วเลยฮะกาอีสใจกระดูกหมู่วกระต้องเอากระดูกหมูมาขวาัวใส่ไพ่ซะก่อนนะ ไ้มันน้ำหอมเพลินวากระดูกมูต่องขวดสกอนหมวยมันข้าวอันนะนี่ขวดแหลกกะพัก,กไหวแล้กก็อนนามากค่ะข้างหน้าไ้มันฟดฟดแล้วก็จะเอากระดูกมูลงมา,ากระดูกมูลงมาต้มจักน้อยนะปิดฟ้าไหวแล้วก็มาเผาหัวสิไข่ เม่ชิไข่ซองหัวนน่มาเพาผ้ายซะก่อนหนมันหอมเนะกรงหน่อยอามาเพาซะก,ก่อนกวมจริงแหละแม่เพิ่นกบะจหัวหัวพักบัวหัวกะเทียมนะหอมแดงนะ่ะมเาเพาผ้าร้อมแล้เอาใจแต่ว่ากุุงหน่อยกบหนองวะไรใส่ไรยางไรวะเมื่อกี้ค่ะเห็ดใส่ไรยางใส่สมนีงแหละนี่ตาแลวแหละหมอฟดแล้วนะหมอต้อมกระดูกหมูฟดแหละกะอามาถอ,อกลงในคีเลกที่เ้าตำไว กิเล็กเขาเบื่อบอกพี่ที่เ้าต่ำไหวนี่มันลงจ้าสิประมาณนี่แหลนะเนาะออมกิเล็กอาหารผืนบานใส่ไข่หมดแดงและไข่หมดแดงก็ได้แง้มาสดๆนี่ประแดกประแดกตอนนี่ที่ว่ากินหนามันเบิดแหละกันยังตอนเนาะตอนมันกระจงไหวมาใส่ไหวตมไปใส่ตมใส่แกงนี่ เอาพักบัวแล้วก็ไข่หมดแดงพักนั่งตูว่าสิไข้เตรียมไว้เรียบร้อยเิ่นไข่หมดแดงกันล่ไลใส่แบบจุกๆเลย <c oughs> นี่พดอๆๆๆ่อๆอแล้วใส่พมงนัวลงไปจักหน่อยหนึ่งไข่มดแดงผูกบักไล่ไลๆหนึ่งพี่นอ่อโอ้แสบโหลดบาดนี่ <c oughs> หอมหว่วยห่วยนี่ ้วใบจ้าไข่หมดแดงคู่ลายคักดอกพักบัวลงไปไข่ลงไปดอกพักบัวดอกดอกต้นหอมนั่นแหละนั่เสียอหวานๆน่ะดอกต้นหอมมาใส่แซ่บๆอันนี้ก็ครั้งแรกเลยสำหรับออมทิ้เล็กมาได้ไมาได้สวยมากก็เลยสวยก็เลยสวยนะนั่นแหละมาตรงนี้กันไปโฟกัสเนาะเออนั่นแหละ

ไม่ได้หออนนเนะขอบคเออบุบคเบุณเบคอุขอบคุณขอบคอบุขบอบคอุข่คอบคุณขอบคุะบอบคอบคุณะบคุณขอบคุณขอบคุณขอบ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn 很久